รยลงไปครับ ใส่ลงไป เต็ม
ไร่เติมสุข
สวัสดีครับ วันนี้ไร่เติมสุขจะพามาปลูก ต้นแมคคาเดเมียนะครับ สำหรับ ต้นพันธุ์ที่ผมถืออยู่นี้คือ แมคคาเดเมียสายพันธุ์ H2 หรือ H2 นะครับ ซึ่งเป็น สายพันธุ์ ที่สามารถ ติดดอกออกผลได้ในพื้นราบนะครับ ในพื้นที่ที่สูงกว่าระดับน้ำทะเล ตั้งแต่ 300 เมตรขึ้นไปนะครับ กิ่งพันธุ์นี้เป็นกิ่งพันธุ์กิ่งทาบนะครับ ซึ่งเราสั่งมาจาก นครราชสีมานะครับ เดี๋ยวเราเริ่มขั้นตอนการปลูกเลยครับ นำแมคคาเดเมียวางลงขนานกับพื้นนะครับ นำมีด ตัด ถุงของเขาออก จะจับที่ ก้อนของต้นมิก้านะครับ ถุงออก จะนำลงไปวางในหลุมที่เราเตรียมไว้ครับ
เพราะอาจจะทิ้งเหรอ
เสร็จแล้วนำดินร่วนบริเวณ รอบ ปากหลุมเนี่ยโรยลงไปครับ ใส่ลงไป เต็ม ก็ ใช้เสียมแต่งบริเวณหลุม หลังจากนั้นเราก็จะรดน้ำให้ชุ่มนะครับ
แล้วเนี่ย
รดก็คือเราจะใช้ผสม ปุ๋ยยูเรียน้ำนะครับ ซึ่งเราหมัก จากน้ำสาวข้าว และถั่วเหลืองนะครับ 1 ช้อนโต๊ะ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสง
ไปขึ้นรถ กลับบ้านต้องขึ้นรถ
1 ช้อนโต๊ะนะครับ
รถไถนู่น เนี่ยไปไหนแล้วขึ้นมาทางนี้สิ ก็ขึ้นทางนี้
แล้วเราก็นำไป พาดรถที่ต้น เป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับ สำหรับการปลูกต้น แมคคาเดเมียของไร่เติมสุขนะครับ เราก็จะมารอลุ้นกันนะครับว่า แมคคาเดเมียของไร่เติมสุข จะ สามารถ ออกดอกและติดผลหรือไม่นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาด คลิปต่อไปของไร่เติมสุขนะครับ ขอบคุณครับ